สวัสดีค่ะ ร้านนครภูไทค่ะ มาเบิ่งมาเบิ่งจ้า วันนี้มีอะไรบ้าง วันนี้ก็รีดชุดแสกนะคะเพื่อนๆ มีแต่ชุดแสก อาบน้ำยา อัดผ้ากาว ตัดเป็นชุดแล้วก็ตามขั้นตอน ซักอาบรีดเคลือบเงา ผ้าก็จะงามค่ะ สีจะสดใส ฟื้นฟูผิวผ้าด้วยน้ำยาอาบผ้านครภูไทนะคะ จะมีครบชุด มีซัก มีอาบ มีรีดเคลือบเงา ตัวเคลือบเงาเนี่ยสามารถเป็นตัวอาบได้นะคะ สำหรับที่แบบว่าชอบแบบบางเบา บ่ชอบแน่นหลายเนาะ เพราะว่ามีซับในแล้วผ้ากาว แล้วก็ตัวซับใน ก็สามารถใช้ตัวเคลือบเงานะคะ แทนน้ำยาอาบได้ ผ้าก็จะนิ่มเงา มีน้ำหนักเล็กน้อย มีแต่ชุดแซกทั้งหมดเนาะ แล้วร้านก็มาโชว์ผลงานให้เพื่อนๆ เบิ่งนะคะ รีดออกมาแล้วเนื้อผ้าเป็นแนวใด สวยงาม